เอาพี่ก้อย เอาซ่อนไว้ในบ้านมันตั้งมา
อันนี้ก็ได้
โอเค
ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆจ้า ปิ้ง กินข้าวกับคุณแฟนเด้อพี่น้อง เอิ้นแม่ๆกินข้าวนำแหน่
สวัสดีครับมาเด้อมาเด้อหิวข้าวแล้วนี่ หิวข้าวเลยดิ ตลาดตลาด โอ้คือหลายเลย บ่ยาก
เมาควันโลดต้องกินเผ็ดๆ ใส่ให้นำแหน่เด้อหน่อยหนึ่ง ใส่ให้ด้วย นี
ขอ่บ่
พอค่ะ
ทิชชู่นี่อยู่บ่
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้สั่ง
บ่ได้สั่งก็ใส่เลย
บ่ได้สั่งใส่น้ำปลาแล้วใส่จั่งใดสิกินได้ เออน้ำส้มนี่คืออยู่ โอเค มาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลเขาไม่ใส่นะ
นะ
ไม่ใส่จะใส่โลด
ใส่ เอ้ยข้อทิชชู่หน่อยนะ
อันนี้คือตำอะไรคุณแฟน
ตำทะเล
อืม มาถึงไทยก็จัดเลย ตำทะเล
เฮ็ด มึงทำจะว่า
ฮะ
เฮ็ดแหง
เอาข่อยก็บอกว่ามันเผ็ดบักพริกปี อืม มันหิวคนทดลองบักพริกปีไหม
สุดยอด
อืมสุดยอดเลยสวงรถ <laughs> จากเมารถเนาะ รถมันเบรกรู้
เรียกลูกแหงเนาะ
อืม
อ่านไปได้จนมือสั่น ทุกปีเลยขี่โดยสารตลอดเนาะ
นั่งประสบการณ์ อันนี้นั่งสองรอบแล้วนะ สองสามรอบ สองรอบแล้วเนาะ
มาไปได้ได้นั่งทุกปี
อือฮึ
มาได้รอบ
อือ คุณแฟนบอก สมัยก่อนไอ้ก้อยก็ไม่รู้ บอกรถทีละหมื่นทีละหมื่น ตลอด เหรอ นั่งรอบเมืองแล้วกัน อืม เอากินแล้ว กินแล้ว ของส้มตำ อืม
ผักกระเทียม
อืม
ผักกระถิน
ส้มตำมีปูด้วยนะพี่น้อง มีปูมีมะกอก อืมแซ่บ หันหน้ามาเพียง เผ็ดมาก พี่น้อง เผ็ด โอเคเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เผ็ดมากเลย เผ็ดไหมคะ นี่ค่ะพี่น้องเขากินอยู่นี่เด้อเมื่อกี้นี่เด้อ เรากำลังจะไปคิวรถกันนะคะพี่น้อง กินข้าวเสร็จแล้ว บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อะไรอะ ภาพยนตร์ อืม ก็มีขนมมีเค้กนะคะ ก็มีของฝาก มีเชอร์รี่นะ ของฝาก เอาขนมอะไร
พี่ก้อยกินยัง
เผ็ด กินแห้งกินเด้อ จะซื้อรถซื้อไปฝากตา
ไปท่าที่หรอ
อะไรนะคะ
ไปนั่งท่าอยู่
อยากซื้อของอยู่ ของฝาก จากมุกดาหาร เลิศมากเลยพี่น้อง
คุณท่าแล้วไปซื้อเกียร์ก่อน
นี่ นี่กุญแจ
เพชรเพชรเพชร
<laughs> เพิ่นเผ็ดเพิ่น โอ้ย สั่งตำบักหุ่งเผ็ดแรง เจ้าของกินบ่ได้ เอ้า อืม อืม อันนี้คือบขสมุกดาหารก็ไม่ร้อนนะ พออยู่นั่นล่ะพี่น้อง อากาศถือว่ายังบ่ทันแบบเข้าเดือนเมษาเนาะ ยังบ่ทันได้ร้อนแรง อืม เพิ่นก็กำลังสิไปซื้อรถตู้นะคะ นั่งรถตู้ไปอุบล พ่อน้องภูมิก็ไม่ต้องมารับนะคะ เพราะ เพราะว่าเราจะเดินทางไปเอง นั่งแท็กซี่กลับไปบ้านก็ได้ เพราะว่าวันอาทิตย์ มื้อวานวันหยุด อืม มื้อนี้เข้างานเช้ามั้ง จารย์กีฬาก็บอกจะมารับ ก็บอกไม่ต้องก็ได้ เพราะว่าเขาไปเที่ยวทางโขงเจียมอยู่ ก็เลยปล่อยให้ลูกหลานไปเที่ยวพักผ่อน บ่ให้ยากนำ อุบล อุดร อืม โอเคจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ